ระวัง คุณเหยากำลังมาเยอะเลย ข้าเกลียดสิ่งมีชีวิตแบบคุณเหยามากที่สุด ฆ่าพวกมันซะ เวลาต่อมา ฆ่าพวกมันให้หมดแล้วก็เดินหน้ากันต่อ ศิษย์พี่เราจะสู้ต่อไปแบบนี้เหรอ ทำไมเจ้าโตเป็นผู้ใหญ่แล้วยังจะกลัวอีกเหรอ ไม่ขอรับ ข้าเป็นลูกผู้ชาย ข้าจะไปกลัวได้ยังไง ข้าแค่อยากจะถามว่าเรามาทำอะไรที่นี่เหรอ พวกแกทั้งหมดจะต้องตาย ใครก็ตามที่บุกรุกดินแดนของข้าจะต้องตาย ใหญ่เกินไปหรือเปล่า ศิษย์พี่สูช่วยข้าด้วย นี่น่ะเหรอความกล้าหาญของลูกผู้ชายนะ ข้าคุณเหยาจะต้องตาย มนุษย์เอ๋ย ทำไมเจ้าจึงต้องบุกรุกเข้ามาในดินแดนของข้าด้วย ข้าเกรงว่าเจ้าคงจะลืมในสิ่งที่เจ้าได้ทำไว้ ไอสัตว์ร้าย เจ้าจะรังแกคนอื่นมากเกินไปแล้วนะ ข้าจะเผาเจ้าให้ตายไปเลย ศิษย์พี่ระวัง นั่นมันคือสุริยันแผดเผา วิชาน้ำแข็งทำลาย อะไรกัน เป็นไปได้ยังไง ทำไมเจ้าถึงได้มีวิชาน้ำแข็งที่ทรงพลังขนาดนี้ ทำไมเจ้าถึง ตอนนี้ข้าจะอธิบายให้เจ้าได้รับรู้อย่างชัดเจนว่าขบวนขนส่งอาหารของตระกูลเย่แห่งจีนโจวถูกเจ้าโจมตี มีคนสิบห้าคนจากตระกูลเย่ตายในเหตุการณ์นั้นทั้งหมดเป็นเพราะเจ้า เจ้าจะยังคิดว่าข้าฆ่าเจ้ายังไม่ยุติธรรมอยู่อีกหรือเปล่า ตระกูลจินโจวเย่เกิดอะไรขึ้น ศิษย์พี่เย่กำลังพูดถึงตระกูลของข้าหรือเปล่า มันน่าจะมีอะไรอยู่ในถ้ำของคุณเหยา เข้าไปดูกันเถอะ เดี๋ยวก่อนศิษย์พี่สู เรื่องของตระกูลจินโจวเย่ที่ท่านพูดก่อนหน้านี้มันหมายความว่าอย่างไง เดี๋ยวเจ้าก็จะรู้เองในภายหลัง เวลาต่อมา โอ้พระเจ้า ดูเหมือนคุณเหยาตัวนี้จะทำเรื่องชั่วร้ายมากมาย ถึงได้มีสมบัติมากขนาดนี้ ศิษย์พี่สูท่านจะว่าอะไรไหม ถ้าข้าจะเอาพวกมันไป ของที่ควรที่จะเอามันไปมากที่สุดก็คือของที่วางอยู่บนพื้นนั่นต่างหากล่ะ นี่คืออะไร มันเป็นป้ายอะไรหรือเปล่า มันมีคำว่าใบไม้เขียนอยู่ด้วย อาจจะเป็น ใช่ นี่คือคำสั่งบรรพบุรุษของตระกูลเย่ของเจ้า คำสั่งศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลเย่ คำสั่งศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลเย่เหรอ คำสั่งศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลเย่ว่ากันว่าลุงสีของตระกูลเย่ถูกโจมตีในตอนที่เขาออกเดินทาง ทั้งกลุ่มถูกฆ่าโดยสัตว์ประหลาด และคำสั่งศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลเย่ก็ได้หายไปเช่นกัน ใช่แล้ว นี่คือคำสั่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกมอนสเตอร์ขโมยไปในตอนนั้น คำสั่งศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลเย่นั้นเป็นดังสัญลักษณ์ของตระกูล ต่อมาตระกูลเย่ได้พยายามอย่างมากเพื่อตามหาคำสั่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ก็ล้มเหลว พวกเขาค้นหามันมาหลายปีแล้ว ไม่คิดเลยว่าข้าจะได้มาเจอมันที่นี่ นำคำสั่งศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลเย่กลับไปที่ตระกูลซะ ถึงเวลาที่ข้าจะต้องกลับแล้ว ศิษย์พี่สูรอข้าก่อน ท่านรู้เรื่องคำสั่งศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลเย่ได้ยังไง มันไม่ค่อย ท่านรู้ได้อย่างไรว่าข้ามาจากตระกูลจินโจวเย่ ข้าไม่เข้าใจเลย อยากรู้ไหม อยากสิขอรับ อยากรู้แน่นอน ข้าไม่บอกเจ้าหรอก ท่านนี่มันดื้อจริงๆ เย่ชิง ถ้าเจ้าต้องการที่จะรู้เรื่องทั้งหมดนี้ เจ้าสามารถไปถามดูได้ตอนที่เจ้ากลับไปที่ตระกูลเย่ ท่านบอกข้ามาตรงๆเลยไม่ได้เหรอ ท่านรู้ไหมว่าการกลับไปที่ตระกูลเย่มันลำบากมากแค่ไหน ไม่ เจ้าจะต้องไปหาคำตอบด้วยตัวเอง ประหลาด ช่างเถอะ ข้าจะเรียกหวังไอ้หูไปกับข้าด้วยดีกว่า ในเมื่อศิษย์พี่สูให้ปริศนาข้ามาแบบนี้ ดูเหมือนว่าข้าจะต้องกลับไปที่ตระกูลเย่อย่างเดียวเท่านั้นแล้ว เวลาต่อมา หวังไอ้หูออกมานี่ <laughs> ศิษย์พี่เย่ท่านมาที่นี่ทำไม อ้าย พี่หวัง ข้าขอตัวก่อนนะ ศิษย์น้อง เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งไป หวังไอ้หู เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ ศิษย์พี่ ข้ากำลังดูลายมือให้กับศิษย์น้องอยู่ แต่ท่านก็ได้เข้ามาขัดจังหวะดีๆของข้า นี่เจ้าฝึกฝนวิธีดูลายมือด้วยเหรอ ใครจะไปจริงจังกับวิชาดูลายมือกันล่ะ เจ้าเด็กน้อย ดูเหมือนว่าเจ้าจะหิวมากเลยสินะ มากับข้ากลับไปที่บ้านเกิดของข้ากัน เพื่อไปทำอะไรบางอย่าง อะไรนะ บ้านเกิดเหรอ ครู่ต่อมา นี่คือเมืองจินโจวที่ตระกูลเย่ตั้งอยู่ ศิษย์พี่ ภูมิหลังของตระกูลท่านนั้นดูดีเลย แถมจินโจวเองก็เป็นเมืองใหญ่ที่มีชื่อเสียง และตระกูลเย่เองก็เป็นตระกูลที่มีชื่อเสียงเช่นกัน แปลกๆ ทำไมประตูหลักของตระกูลถึงปิด ทั้งๆที่ตระกูลเย่ชอบเปิดรับแขกจากทั่วทุกมุมโลกมาโดยตลอด จริงๆด้วย ตระกูลเย่เป็นตระกูลใหญ่จริงๆ ได้เงินมาหลายหมื่นตำลึงเลย เยี่ยมมากเลย ใช่แล้ว สดชื่นจัง แค่นี้ก็ทำให้พี่น้องของเราพากันมีความสุขได้แล้ว มีคนกำลังออกมางั้นเหรอ แถมเป็นของทางราชการด้วย ท่านทั้งสี่ไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะ ตระกูลเย่ของเราไม่เคยทำอะไรไม่ดีกับพวกท่านเลยนะ วันนี้สิ่งที่พวกท่านทำกันมันคือการปล้นชัดๆไม่ใช่เหรอ ออกไปจากทางของข้า ถ้าแกกล้าทำลายอารมณ์ดีๆของข้า ข้าจะเตะแกให้ตายเลย <laughs> ถ้าเจ้ายังจะมาหยุดข้าอีก ข้าจะเตะเจ้าให้ตายไปเลย เตะให้ตายลงหลุมหมู่เลย เอาเงินนั้นคืนมาซะ ท่านจะเอามันไปไม่ได้ นั่นมันคือเงินที่จะเอาไปช่วยชีวิตท่านเจ้าบ้าน เจ้ายังกล้าที่จะมาหยุดข้าอีกงั้นเหรอ งั้นเจ้าคงจะเหนื่อยกับการมีชีวิตอยู่แล้วจริงๆ เฮ้ หยุดซะ หืม หืม เด็กน้อย เจ้าเป็นใคร กล้าให้ข้าหยุดแบบนี้ แสดงว่าเจ้าอยากตายด้วยสินะ นายน้อย นั่นท่านงั้นเหรอ นายน้อย ท่านกลับมาแล้ว เยี่ยมไปเลย ลุงหลี ท่านเป็นอะไรไหม ข้าไม่เป็นไร ข้าไม่เป็นไร นายน้อย มันดีมากๆเลยที่ท่านกลับมา มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ นายน้อย ถ้าท่านไม่มีอะไรทำที่นี่แล้ว โปรดกลับไปที่นิกายโดยเร็วเถอะ เดี๋ยวก่อน อย่าคิดว่ามาแล้วจะสามารถกลับไปได้ง่ายๆ เจ้าคือนายน้อยของตระกูลเย่ใช่ไหม เป็นข้าแล้วมันทำไม <laughs> ปรากฏว่าเจ้าคือขยะนั้น เจ้าขยะชื่อดังในเมืองจินโจวนี่เจ้ากลับมาแล้วอย่างนั้นเหรอ <laughs> เจ้าขยะผู้โด่งดังก่อนหน้านี้สินะ เจ้ากล้าพูดกับศิษย์พี่เย่แบบนี้ได้ยังไง ข้าเริ่มจะทนนิสัยแย่ๆของพวกเจ้าไม่ไหวแล้วนะ หวังไอ้หูถอยไปก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะสั่งสอนพวกเขา ลุงหลีบอกข้ามาก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น นายน้อย หลังจากที่ท่านจากไป ผู้นำตระกูลก็ป่วยหนัก ตระกูลหวังได้ร่วมมือกับผู้ว่าการจินโจวใช้โอกาสนี้ในการกดขี่ตระกูลเย่ของเรา พวกเขาต้องการที่จะไล่ตระกูลเย่ของเราออกไป ว่าไงนะ ท่านพ่อป่วยเหรอ ท่านผู้นำตระกูลนั้นได้ป่วยมาเป็นเวลานานแล้ว และคนเหล่านี้ก็ได้ถือโอกาสปล้นทรัพย์สินของตระกูลเย่ เงินหมื่นตำลึงที่อยู่ในมือของพวกเขาในตอนนี้ เดิมทีมีไว้เพื่อซื้อยาวิเศษให้กับท่านผู้นำตระกูล <laughs> ผู้นำตระกูลเย่ของพวกเจ้านั้นหมดหวังแล้ว และตอนนี้ก็แค่รอความตาย ข้าจะบอกความจริงกับเจ้า เมืองจินโจวแห่งนี้ไม่มีพื้นที่สำหรับตระกูลเย่ของพวกเจ้าแล้ว รีบออกไปจากที่นี่ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่จะดีกว่า ลุงหลี ทำไมท่านพ่อของข้าถึงได้ป่วย และทำไมถึงไม่มีคนไปบอกข้าเลย ท่านผู้นำจู่ๆก็ป่วยอย่างไม่ทราบสาเหตุ จู่ๆเขาก็ป่วยอย่างรุนแรง ที่ไม่ได้แจ้งให้ท่านทราบ เป็นเพราะว่าท่านผู้นำไม่อยากให้มันรบกวนการฝึกของท่าน ไอ้หนู พูดพอแล้วมั้ง พวกข้ายังอยู่ตรงนี้นะ เจ้าจะต้องคุกเข่าลงและก้มกราบท่านปู่ผู้นี้ซะ เจ้ากำลังชี้ใคร ชี้ข้างั้นเหรอ เออ เออ ไอ้เจ้าหนูนี่ เจ้ากล้าทำร้ายข้างั้นเหรอ เอาเลย ทุบตีข้าให้ตาย ตระกูลหวางกับผู้ว่าการจะจัดการกับเรื่องนี้เอง ไอ้หนู นี่เจ้าไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำหรือยังไง ข้าจะฆ่าเจ้าซะ ให้ตายสิ ข้าทนกับเจ้ามานานแล้วนะ ในที่สุดข้าก็ได้ลงมือสักที เจ้ากล้าตอบโต้งั้นเหรอ ร่วมมือกันฆ่ามันซะ ได้ ตาย เออ อะไรกัน ได้ยังไง นี่มันพลังอะไรกัน เขาแข็งแกร่งขนาดนี้ได้ยังไง เขาไม่ใช่ขยะเหรอ ถึงตาเจ้าแล้ว เจ้าไม่รอดหรอก เมตตาด้วยนายน้อยเย่ไว้ชีวิตข้าด้วย มาขอความเมตตาตอนนี้มันสายไปแล้ว ชาติหน้าก็อย่าลืมเป็นคนดีล่ะ เออ เทพแห่งความตาย นี่คือเทพแห่งความตาย รีบหนีเร็วเข้า ข้าบอกเจ้าแล้วไงว่าไม่มีใครหน้าไหนหนีไปได้ทั้งนั้น เออ เออ ข้าผิดไปแล้ว อย่าฆ่าข้าเลย นายน้อย ท่านปู่ ท่านปู่เย่ อย่าฆ่าข้าเลย ตั้งแต่วินาทีที่เจ้าก้าวเข้าสู่ตระกูลเย่ เจ้าก็ถูกกำหนดเอาไว้แล้วว่าจะต้องตาย เออ เออ เกิดอะไรขึ้น นี่ข้าตาฝาดไปหรือเปล่า นายน้อยที่ไม่ได้เรื่องสักอย่างมาโดยตลอด ตอนนี้กลับเก่งมาก นี่เขาประสบความสำเร็จในการบ่มเพาะอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้เหลือแค่เจ้าคนเดียวแล้วที่ยังรอดอยู่ เจ้าคิดว่าข้าจะฆ่าเจ้าหรือไม่ เจ้าจะฆ่าข้า ฉลาด ท่านปู่เย่ไว้ชีวิตข้าด้วยข้ายังมีพี่น้องและภรรยาอีกเจ็ดคนที่ต้องดูแลถ้าข้าตายไปพวกเขาจะทำยังไง ข้าจะดูแลภรรยาทั้งเจ็ดคนให้เจ้าเองเพราะงั้นเจ้าสบายใจได้เลย นายน้อยทำไมตอนนี้ท่านถึงได้มีพลังมากขนาดนี้ ลุงหลีไว้คุยกันที่หลังพาข้าไปหาท่านพ่อก่อน ท่านพ่อท่านเป็นยังไงบ้าง ถึงแม้ว่าข้าจะเพิ่งมาอยู่ในโลกใบนี้ได้ไม่นานแต่ว่าความทรงจำที่อยู่ในใจของข้ายังทำให้ข้ารู้สึกสนิทสนมกับพ่อธรรมดาธรรมดาคนนี้ พ่อบ้านช่วยข้าหน่อย ชิงเอ๋อเจ้าไม่ควรกลับมาตอนนี้ตระกูลเย่ของเราถูกลายล้อมไปด้วยตระกูลหวังและผู้ว่าราชการมันยากที่จะปกปิดความเสื่อมถอยของตระกูลข้าคิดว่าอีกไม่ช้าตระกูลเย่ของเราคงจะต้องพังพินาศ ท่านพ่อไม่ต้องห่วงตอนนี้ข้ากลับมาแล้วถ้าท่านไม่อยากให้ตระกูลเย่ต้องล่มสลายท่านต้องบอกข้าว่ามันเกิดอะไรขึ้น เวลาต่อมา รายละเอียดทั่วไปมันก็เป็นแบบนี้จากนั้นตระกูลหวังก็ได้สมรู้ร่วมคิดกับผู้ว่าราชการจินโจวเพื่อจัดการกับตระกูลเย่ตอนนี้ข้าก็มาป่วยจนจะทนไม่ไหวแล้ว ท่านพ่อข้าขอตรวจดูก่อนว่าอาการของท่านเป็นยังไงบ้าง นายน้อยเป็นยังไงบ้าง พ่อของข้าถูกวางยาพิษอย่างเห็นได้ชัด พิษอะไรใครกันถึงจะร้ายกาจขนาดวางยาพิษผู้นำตระกูลได้แบบนี้ ฮึไม่ต้องสืบเลยก็รู้ๆกันอยู่ว่ามันจะต้องเป็นตระกูลหวังอย่างแน่นอนพวกมันต้องการที่จะกำจัดข้ามานานแล้ว ข้าควรที่จะทำยังไงตอนนี้นายน้อยมีวิธีรักษานายท่านไหมหรือว่าท่านจะต้องใช้เงินเพื่อซื้อยาวิเศษ ลุงหลียาวิเศษธรรมดาธรรมดาใช้ไม่ได้ผลหรอกและท่านไม่สามารถหาซื้อมันได้ด้วย ถ้าไม่ได้ผลงั้นท่านผู้นำก็ต้องนอนรอความตายงั้นหรือ ชีวิตและความตายนั้นเป็นโชคชะตาความมั่งคั่งและเกียรติยศอยู่บนท้องฟ้าข้าเตรียมใจเอาไว้แล้วไม่ต้องกังวลมากเกินไปแต่ที่ข้าห่วงนั้นมีแค่เรื่องของตระกูลเย่ ท่านพ่อท่านไม่ต้องกังวลข้ามียาวิเศษที่ได้มาจากนิกายอยู่เมื่อท่านกินยานี่เข้าไปอาการป่วยของท่านก็จะหายดีเป็นปกติ มันสุดยอดขนาดนั้นเลยเหรอท่านพ่อกินมันได้เลยข้ารับประกันผล เวลาต่อมา นายท่านท่านรู้สึกยังไงบ้าง น่าทึ่งมันน่าทึ่งมากมันดูเหมือนว่าร่างกายของข้าได้รับการเกิดใหม่เลย ดูเหมือนว่ายาของนายน้อยจะได้ผลอย่างน่ามหัศจรรย์ยาที่ได้มาจากนิกายเป็นไปตามที่คิดเอาไว้เลย ดูเหมือนว่าลูกชายของข้ากำลังเป็นไปได้ด้วยดีในนิกายชิงหยุนเขาจึงสามารถนำยาอันล้ำค่าแบบนี้กลับมาได้ นายท่านท่านยังไม่รู้อะไรบางอย่างก่อนหน้านี้นายน้อยได้ฆ่าคนของพวกเขาด้านนอกถึงสี่คน ว่าไงนะฆ่าไปสี่คนเรื่องจริงเหรอ ท่านพ่อท่านกำลังกังวลในเรื่องอะไรอยู่ อืมเจ้าได้ฆ่าคนไปสี่คนแล้วข้าเกรงว่าตระกูลหวังคงจะต้องมาหาเจ้าเร็วๆนี้แน่ ไอ้สารเลวตระกูลเย่ไสหัวออกมาซะ บ้าเอ้ยข้าไม่คิดเลยว่าพวกมันจะมากันเร็วถึงขนาดนี้จริงเหรอเจ้าไปซ่อนข้าจะไปเจอกับพวกมันเอง ท่านพ่อข้าจะออกไปสู้พร้อมกับท่าน <laughs> ดีมากเจ้าเหมาะสมแล้วที่เป็นคนในตระกูลเย่ของข้าตระกูลของเรานั้นไม่มีคนขี้ขลาด ไปกันเถอะวันนี้เจ้ากับข้าจะออกไปเผชิญหน้ากับพวกมันแล้ว ท่านหวังทำไมท่านถึงได้ดูโกรธแบบนั้นล่ะ ประมุขเย่นี่เจ้ายังไม่ตายอีกเหรอ <laughs> เจ้ายังไม่ตายข้าจะไปตายได้ยังไงไม่ใช่แค่ข้ายังไม่ตายเท่านั้นประมุขผู้นี้ยังมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะได้มาเตะเจ้าด้วย ไอ้เจ้าโง่เป็นเจ้าใช่หรือเปล่าที่วางยาพิษพ่อของข้านะ อวดดีเจ้าพูดกับผู้นำตระกูลของพวกเราแบบนั้นได้ยังไงแล้วมันจะทำไมตระกูลหวังของพวกเจ้าเป็นแค่กลุ่มคนโง่นี่ข้าพูดอะไรผิดไปงั้นหรือ ถ้าเจ้าอยากตายมากนักข้าจะสนองมันให้กับเจ้าเอง เดี๋ยวเขาจะได้ตายวันนี้แน่นอนแต่อย่าเพิ่งรีบร้อนให้ข้าคุยกับพวกมันก่อน หวังไอ้หูเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ครั้งใหญ่ตลอดเวลาไม่ต้องห่วงพี่ใหญ่ข้าอยากจะสู้มานานแล้วคนพวกนี้กล้าที่จะมายุ่งกับเราพวกมันคงจะสิ้นคิดกันหมดแล้ว ไอ้หนูมันเป็นเจ้าใช่ไหมที่ฆ่าเจ้าหน้าที่ของเมืองจินโจวนะ เป็นข้าแล้วมันทำไมหรือว่าเจ้าต้องการที่จะจัดการกับข้างั้นหรือ <laughs> ในหัวของข้านั้นได้คิดว่าจะต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อจะให้เจ้ายอมรับข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะยอมรับแบบโดยเร็วถึงขนาดนี้การสังหารเจ้าหน้าที่ประจำเมืองถือเป็นอาชญากรรมร้ายแรงซึ่งมันเท่ากับการต่อต้านราชวงศ์ งั้นในวันนี้ตระกูลหวางของเจ้าจะต้องตายรวมไปถึงผู้ว่าราชการของเมืองจินโจวด้วย เจ้าคนอวดดีข้าคิดว่าเจ้าคงจะบ้าไปแล้วอย่างแน่นอน ให้ตายสิเจ้านี่มันเป็นพวกที่งี่เง่าจริงๆ เออ ก็เกิดอะไรขึ้นข้าโดนทำร้ายงั้นหรือนี่ข้าโดนไอ้โง่นั่นทำร้ายจริงๆเหรอ อะไรที่มันทำให้เจ้าอวดดีได้ถึงขนาดนี้กันนายท่านท่านเป็นยังไงบ้าง ข้าไม่เป็นไรเด็กคนนี้ยโสโอหังมากข้าอยากจะให้เขาตาย หยุดส่งเสียงน่ารำคาญได้แล้วผู้นำตระกูลหวังถ้ามีความสามารถก็เข้ามาโจมตีข้าเลย เจ้ากล้าดูถูกตระกูลหวังของเราเจ้าจะต้องตายข้าจะทำให้เจ้าเจ็บปวดอย่างมากก่อนที่จะตาย เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครกันเจ้าคิดว่าเจ้ามีค่ามากพอที่จะมาฆ่าศิษย์พี่เย่ของข้าหรือยังไงแค่ข้าหวังอ้ายหูก็เพียงพอที่จะฆ่าเจ้าแล้ว อะไรกันเจ้าจะมีพลังขนาดนี้ได้ยังไง คนอ่อนแออย่างเจ้าไม่คู่ควรที่จะได้รู้ นายท่านช่วยข้าและฆ่าไอ้สารเลวนี่ด้วย ปล่อยลูกชายของข้าซะไม่อย่างนั้นตระกูลหวังของข้าจะทำให้เจ้าตายไม่มีที่ฝัง ข้าเลยอยากเห็นจริงๆว่าเจ้าจะทำให้ตายโดยไม่มีที่ฝังได้ยังไง เจ้ากล้ามากเจ้าได้ตายแน่มันยังมีคนในเมืองจินโจวที่กล้ายุ่งกับตระกูลหวังของข้า ไม่แปลกใจเลยที่ชิงเอ๋อจะมั่นใจถึงขนาดนั้นที่แท้เขาก็นำปรมาจารย์จากนิกายชิงหยุนมาด้วย ผู้อาวุโสถ้าท่านสังหารคนจากตระกูลหวังในตอนนี้ท่านได้ถูกทำลายแน่ ล้อมพวกมันเอาไว้แล้วก็ฆ่าพวกมันซะ วันนี้อย่าได้คิดว่าจะหนีไปได้พวกข้าจะฆ่าพวกเจ้าให้หมด นี่พวกเจ้าทั้งคู่ไม่รู้ถึงสถานะของตระกูลหวังในเมืองจินโจวเลยหรือยังไง ดูเหมือนว่าวันนี้ข้าจะมีวันดีๆนะ ไม่ต้องเมตตาไม่ต้องอดกลั้นแค่ฆ่าให้หนักๆก็พอ ชัดเจนวันนี้จะไม่มีใครสักคนที่จะรอดไปได้ <laughs> เจ้าตัวเล็กนั่นกล้าที่จะพุ่งมาหาข้าจริงๆเหรอเนี่ยเขาไม่รู้จริงๆเหรอว่าท้องฟ้ามันอยู่สูงแค่ไหนนะ นี่คือโทษของเจ้าที่หาเรื่องตายกันเองถ้าจะโทษที่พวกเจ้าตกนรกก็ให้โทษตัวเองซะเถอะ อะไรนะผู้ชายคนนี้มีพลังมากกว่าที่เราคิดไว้ข้าเกรงว่าเราจะสู้เขาไม่ได้ ต่อไปก็คือเทศกาลเก็บเกี่ยวเจ้าพวกกุ้งตัวน้อยตายกันไปให้หมดซะ อย่าคิดหนี ไว้ชีวิตข้าด้วย เป็นไปได้ยังไงที่ตระกูลเย่จะสามารถเชิญปรมาจารย์ที่แข็งแกร่งแบบนี้มาได้จริงๆ <laughs> ข้ายังมีความสุขเชิญข้าหลานชายพวกนี้ได้เลยฆ่าพวกมันให้หมดจะเป็นการดีที่สุด <laughs> วิ่งพวกเราไม่มีพลังที่จะตอบโต้ได้เลยการต่อสู้กับเขาหมายความอย่างเดียวคือตาย ไม่มีใครสามารถหนีได้หรอกพวกเจ้าทั้งหมดต้องตาย ศิษย์เหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นศิษย์ระดับสูงของตระกูลหวังพวกเขาทั้งหมดตายอย่างง่ายดายแบบนี้เลยเหรอ ผู้อาวุโสถึงตาของเจ้าแล้วเจ้าเองก็ไม่สามารถหนีไปได้เช่นกัน ตายซะ ท่านนักรบเดี๋ยวก่อนข้ามีบางอย่างที่อยากจะพูด มีคำสั่งเสียที่อยากจะพูดงั้นเหรอรีบพูดแล้วก็ลงนรกไปซะ รอก่อนปล่อยให้เขาพูด พูดมาได้เลยข้าจะให้เวลามีชีวิตรอดเพียงแค่สิบห้านาทีเท่านั้น จะให้ข้าเรียกท่านผู้แข็งแกร่งว่าอย่างไร ท่านปู่ของเจ้าผู้นี้มีชื่อว่าหวังอ้ายหู ท่านจะตีข้าทำไม ในเมื่อเจ้าได้รับอนุญาตให้มีชีวิตอยู่ต่ออีกเล็กน้อยดังนั้นเจ้าจึงต้องใช้ดอกเบี้ยด้วยถ้าเจ้ายังพูดมากอีกข้าก็จะตบเจ้าอีกท่านหวังนามสกุลของข้าคือหวังเราน่าจะมาจากตระกูลเดียวกัน บ้าหรือไงลุงอย่าได้ดูถูกสกุลหวังนะเจ้ามันก็แค่สัตว์ร้าย ท่านหวังข้าสามารถมอบเงินให้กับท่านเท่าไหร่ก็ได้ตราบใดที่ท่านสัญญาว่าจะไม่ทำอะไรกับตระกูลหวังของข้า ให้เท่าไหร่ล่ะ ข้ายินดีที่จะมอบเงินห้าหมื่นตำลึงให้กับท่านผู้แข็งแกร่ง ยังไม่พอเจ้าจะต้องมอบทองคำห้าหมื่นตำลึงมาให้กับข้าด้วย นี่ขอรับตราบใดที่ท่านผู้แข็งแกร่งต้องการข้าจะมอบให้ท่านทันที ข้าจะยอมรับมันก็ได้ ไม่นะท่านผู้แข็งแกร่งท่านก็ได้เงินไปแล้วทำไมท่านถึงได้ยังตีข้าอยู่อีกล่ะ มันไม่สำคัญหรอกว่าข้าจะรับเงินหรือไม่พอท้ายที่สุดข้าก็จะฆ่าเจ้าอยู่ดีและข้าก็จะยังเอาเงินของเจ้าอยู่ดี เจ้ามันไม่รักษาคำพูดเจ้าเป็นผู้ฝึกตนแบบไหนกันเจ้ามีคุณธรรมหรือเปล่า คนชั่วอย่างเจ้าก็จะต้องถูกบดขยี้โดยคนชั่วนั่นเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วและข้าหวังไอ้หูก็คือคนชั่วคนนั้นยังไงล่ะไม่ว่ายังไงก็ตามวันนี้ข้าจะฆ่าเจ้า ถ้าเจ้ามีความสามารถจริงก็อย่าเพิ่งฆ่าข้าในตระกูลหวังของข้าเองก็มีปรมาจารย์ถ้าเจ้าแน่จริงก็รอให้ปรมาจารย์ของข้ามา รอเพื่ออะไรข้าจะฆ่าเจ้า หวังไอ้หูหยุดก่อน พี่ใหญ่ท่านอยากเก็บผู้ชายคนนี้เอาไว้จริงเหรอข้าบอกเลยนะว่าฆ่าเขาไปเลยตรงๆดีกว่า ข้าไม่เก็บเขาไว้หรอกแค่ขอให้เขาเรียกผู้นำทั้งหมดของตระกูลออกมาก่อนก็พอแล้วค่อยจัดการเขา ได้เลยได้เลยนั่นเจ้าพูดออกมาเองนะอย่ากลับคำพูดซะละข้าจะเรียกผู้นำทั้งหมดของตระกูลหวังให้มาที่นี่ <laughs> สอนทะลวงเมฆาเด็กตระกูลหวังมารวมตัวกันมันจบแล้วพวกเราทั้งหมดจะต้องตายแน่ ท่านผู้นำพวกเรามาแล้วผู้อาวุโสสถานการณ์อะไรถึงขนาดที่ท่านจะต้องใช้สอนทะลวงเมฆาเลย ท่านผู้นำใครทำร้ายท่าน พวกเจ้าทั้งหมดเห็นคนที่อยู่ตรงหน้าพวกเจ้ากันหรือไม่พวกมันดูถูกตระกูลหวังของเราอย่างมากพวกเขานั้นโหดร้ายและบ้าคลั่งจนข้าต้องการที่จะกำจัดพวกมันทั้งหมดจนไม่เหลือใครเลย ดีมากตระกูลหวังอีกกลุ่มมาถึงกันแล้วแต่ทั้งหมดจะดูชักช้ามากเลยศิษย์พี่เย่ท่านไม่จำเป็นจะต้องลงมือกับขยะพวกนี้เลยข้าสามารถดูแลพวกมันทั้งหมดได้ขอรับ